ที่แบบว่าเกี้ยวกงเกี้ยวกาดอะขึ้นมาให้กูด่ากันหน่อยดิเดี๋ยว ห้องที่เปิดไฟเขียวให้ เดี๋ยวกูหายูทให้น้องเขาด้วย แต่เดี๋ยวพี่หาผัวให้นะ แต่จอเจ็ดเมียนะ รักเมียมากมีลูกแล้วรักครอบครัว คนนี้ไอ้จอหกก็รุ่นน้อง
ไปหา ให้หน่อยดิหาให้หน่อยดิ
จอหกก็รุ่นน้อง มีเมียแล้วลูกยังไม่มี
โอ้ยยังพี่ยัง
จอแปด
แมงกักไม่ใช่แมงกักแมงกักกินคนเดียวเลยอ่ะ
จอแปดก็มีเมียแล้ว จอแปดก็มีเมียแล้ว
ยังพี่ยังยังยัง
เอาง่ายง่าย
แปดมีเมียแล้ว
ยัง
เอาง่าย
จอห้านี่
ไม่เอา
จอห้านี่มีผัวแล้วอย่าไปอะไรกับมัน
ยังยังยังไม่มียังยังไม่มียังไม่มี
จอโฮส
เดี๋ยวพี่ไม้พูดไปพูดมาสักพักพี่ไม้จะบอกว่าตัวเองโสดจ้ะ
ที่มาจอหนึ่ง พี่จอหนึ่งโสดมา2
อืม
ปีแล้ว
เนี่ยว่าแล้ว
แต่กูเห็นไม่ใช่แต่ล่าสุดกูเห็นขึ้นห้องไหนหม้อห้องนั้นเนี่ย
ไม้นี่นะไม้มึงเดินไปหน้าบ้านนะมึงก็ไปคุยกับรากมะม่วงไอ้เฮียกูมีเฟซมึงอยู่มึงจะมา2
ว่า
ปีกู
<laughs>
มึงมีเฟซ มึงมีเฟซ
มันเหงาสนุกนะมึงด่า
มึงบอก มึงอะสนุกนะมึงด่าคนตรงคนนี้ รออะไรอะครับ
ก็รออะไรอะครับ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิเลียให้ฟังเลียอะไรอ่ะ
ไม่ได้ด่า พวกผมไม่ได้ด่าพวกผมเขาเรียกว่าฉ่อยรู้จักคำว่าฉ่อยปะ
โอ้ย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 
พวกผมอะพูดเหมือนมีหลักการนะแต่จริงๆไม่มีหลักการแล้วก็ไม่มี
ไม่ใช่อันนี้คู่แข่งกับแรปเปอร์เนี่ยอันนี้แรปไม่รู้เรื่อง
อืม
นี่
ปราโมทโอ้โหไอ้หน้าหี หูแตกไอ้สัตว์
แล้วจอสองที่พูดไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เลย
โอ้โห
ไปคนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเสียงดังใช่ไหม
กระหึ่ม เอเจกระหึ่มไม่แพ้ใครเลย
เดี๋ยวแม่ เบนมาแล้วเบนมาแล้วตั้งแอคกูด่วนเลย ตั้งแอคกูเลยกูโดนเตะแบบงงๆแล้วเดี๋ยวไปห้องจะบรรลัยเดี๋ยวกูจะคุยกับ บอกเลย ตั้งแอดพี่เลยดูเรื่องเดี๋ยวแอดแบบว่าเตะรูดหมดเลย
อะไรวะ
แอด จริง กูกลัวตรงเนี้ยแหละ
อะไร
อย่าไปหยองนี่อย่าไปหยองไม่ใช่
กูกลัวเตะรูดแอดมินมาแล้วไม่เห็นนะไม่ใช่จอโฮสเตะ
ไม่ ไม่ใช่อย่าไป ไม่ใช่อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
หยองนี่ไอ้สัตว์
หยองทำไมเราลูดเราก็เอายุทธใหม่เข้ามา
หยอง อ๋อจอสองไป
เออ
เอาเป็นว่าเบน
อย่าบ่นพี่ อย่าบ่น
เอาเป็นว่าเบนครับ คือเป็นเพื่อนอันนี้รู้จักสุเคป่ะเป็นประธานสังกัดของจอโฮสเป็นเพื่อนผม และที่ขึ้นมาเนี่ย รู้จักกันหมดเลย
ไม่เนี่ยไม่มึง
แต่ถ้าผมด่าใครเนี่ยคือต่ำตมตุ่มได้ใช่ไหม
มึงอธิบายเรื่อง มึงอธิบายเพื่ออะไร
อืม
ทำไมมึงเป็นไรเนี่ยแล้วมึงไอ้
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ลน
พูดเลยนะ
จากการขึ้นศาลอยู่ลนจากการขึ้นศาลอยู่
ไม่มันร้อนนะเนี่ยไอเนี่ยมันร้อนมันกลัวโดน
ไม่
ไม่รู้
เตะไงมันร้อนนี่ กูชื่อ
มีจุ๊บสองข้างเอ้ยอยากจะต่อยหน้า มันไส้
ดูชื่อ
ดูชื่อใคร
ชื่ออะไร
ดูชื่อเหรอ
ชื่อเขาไง
อ๋อชื่อเบนซ์
เบนซ์นะ
ไอ้
เบนซ์นะ
ไอ้น้อง
ไม่
ไอ้จอห้าไอ้จอห้ามึงขึ้น
หรือเปล่าพี่ที่เขาเตะไปอ่ะ
มึงขึ้นมา
ไม่ใช่พี่รู้อ๋อพี่เข้าใจแต่พี่ที่พี่พูดเนี่ย คือบอกว่าที่อยู่ๆกันเนี่ย คือคนรู้จักกันหมดเลย เข้าใจป่ะ ตัวเองมาเองเตะไง เข้าใจป่ะเห็นว่า
ไม่ใช่ศาลเขารอศาลเขารอไอ้นี่อยู่เนี่ย รายงานผลอยู่เนี่ย
ไม่กูถามที่เขาจะเตะเรื่องอะไรไอ้เหี้ย
ด่าได้เลยจอสองเนี่ยด่าได้เลยเนี่ยผู้หญิงแบบว่าหน้าม้าแบบเนี้ยตรงเถิกตรงกะลาอย่าเตะนะน้องสาวกูนะ
ไม่ เขาจะเตะเรื่องอะไรหนังหีมึงอย่าร้อนดิโธ่ไม้
เข้ามาแล้วเสียง
เมื่อกี้มันเป็นยุทธพม่า
พม่าเออ บางกุ้งอ่ะ
เอา
กุ้งยัง
สั้นเลยนะ เอาง่ายๆสั้นๆเลยนะมีผัวยัง
ก็บอกว่ายังไม่มียังไม่มี เอ๊ะไอ้นี่กูเข้ามาทุกวันห้องเนี้ย
พี่ เดี๋ยวใจเย็น
กูไปเสียบอะไรกับเขาวะเนี่ย
ที่เจ็บเมื่อกี้แฟนหนู
เอ้า เออไอ้เหี้ยอาตมาอยู่ไม่ได้เลยสัตว์ไป
เห็นป่ะ กูจับตรงผมได้ตรงเนี้ยได้ไอ้สัตว์ดีไหมสวัสดีหมอเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ย อันเนี้ยเมียกูโทรมาแล้วแป๊บนึง
เขา ฝีมือ
โอ้ยแต่ละคนเนาะ
ทำตัวขี้หี ไอ้เหี้ยไม้ไอ้เหี้ยไม้ทำตัวขี้หีแล้วบอกโสดมา2 ปีเย็ดแม่